เห็น Hello นะครับ ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมนะครับพบกับผมซัดเหวี่ยงไมค์ครับอีกแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนลง mod นะครับ mod เนี้ยครับ mod ไฟนะครับ ที่ถือแล้วมันก็จะมีแสงไฟนะครับ แบบนี้ครับดูครับ ถือว่าเป็น mod ที่ดีเลยนะครับ เวลาเราไปไหน มันก็จะมีอะไรกับเรานะครับ แบบนี้ครับ สวยมากนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ รีวิวห้องนี้คุณผู้ชมก็คงจะเข้าใจนะครับ มีแค่นี้แหละครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปสอนลง mod กันเลยนะครับ ออกเกมครับ ออกเกม นะ ออกเกม ออก <laughs> เราต้องไปอย่างรวดเร็วนะครับนะ โอเคครับ ออกเกม โอเคครับ มาถึงขั้นตอนที่เราต้องสอนลงกันแล้วนะครับ ปึ๊บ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 ดำดำหน้าจอดำนานมากเนี่ยนะ โอเคครับ พอมาถึงหน้านี้นะครับ คุณผู้ชมนะครับ กดเข้านะครับที่ mod นะครับ mod เนี่ย mod mod เอ็ม ซี พี อี นะครับทึบกดเข้าไปครับนะคุณผู้ชมพอกดเข้าไปนะครับก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ผมก็จะสอนลง mod หลายๆ mod เลยนะครับ โอเคงั้น เลื่อนลงมาก่อนครับ นี่ครับอ่าโอเคคุณผู้ชมเลื่อนลงมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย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 นะครับเนี่ย นี่นะครับ mod เนี้ยครับเนี่ย mod เนี้ยนะครับที่ผมจะสอนลงนะครับ เนี่ยครับ mod นี้แหละครับ สมมุตินะครับคุณผู้ชมจะโดดดาวน์โหลด mod นี้นะครับ ผมเดี๋ยวผมพูดไปทั่วๆนะครับ mod เนี้ยผมก็จะสอนลงอยู่เนี่ยนะครับนะ ผมจะสอนลง mod นะอยู่นี่ครับเพราะฉะนั้นก็ กดดาวน์โหลด mod นี้ไปเลยนะสมมุติผมจะคุณผู้ชมจะดาวน์โหลด mod นี้นะครับ แต่เป็น mod นี้นะเข้าใจไหมเนี่ย คือจะดาวน์โหลด mod เนี้ยแหละ แต่ว่าผมจะรีวิวให้ดูผมคือผมดาวน์โหลดไปแล้วไง โอเค ให้คุณผู้ชมนะครับ กดเขียวเขียวดาวน์โหลดตรงนี้ พอกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ให้คุณผู้ชมกดต่อครับ ถูกนะครับมันก็จะใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ง่ายนะครับสำหรับคุณผู้ชมมาก ใครที่ผมชอบรีวิวแนะนำแอปนี้มันใช้ดีมาก จริงๆนะครับ นะครับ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 เดี๋ยว โอเคยังไม่ใช้นะครับ ก็เนี่ยครับ mod นี้นะครับ คงเข้าใจกันแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็นะครับรีวิว mod นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ที่ด้านล่าง กดติดตามที่ด้านล่าง และกดกระดิ่งนะครับ ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากผม สำหรับวันนี้ไปแล้วครับเพื่อนฝูง ผมจะรีวิวเยอะ ผมจะรีผมผมจะพยายามรีวิว mod เยอะๆกันละกันละกันนะครับโอเคสวัสดีไปแล้วครับเพื่อนฝูง